ที่เราได้เรียนกันไปเนาะลิมิตพวกนี้ก็คือจะอยู่ในส่วนของ final แล้วนะคะ ก็มีเพื่อนนะคะส่งคลิปวิดีโอมา3คนนะก็คือ นะคะเดี๋ยวลองฟังที่อาจารย์เฉลยดูเนาะว่าเราถูกหรือเปล่าแต่ว่าอาจารย์ก็ส่งคะแนนกลับไปแล้วนะคะก็คือถ้าใครผิดเนี่ยก็คือยังไม่ผ่านเนาะเดี๋ยว วันนี้ก็อาจจะต้องแบบอัดใหม่นะคะ แล้วก็ เวลาอัดคลิปส่งอาจารย์นะก็คือว่าขอแบบ ภาพชัดๆเสียงชัดๆแล้วก็แบบกลับคลิปมาให้อาจารย์ด้วยนะเหมือนว่าเวลาเราแบบจะสอนใครเนาะเราก็จะต้องแบบเหมือนมันต้อง ชัดเจนอะไรเงี้ยให้เขาเข้าใจมากที่สุดอะไรเงี้ยนะคะเวลาส่งก็ตรวจทานดีๆนะคะ โอเคก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านก็เดี๋ยวครั้งหน้า
ของผมอาจารย์ยังไม่
ฮัลโหล มีใครถามอะไรไหมคะ
ของผมอาจารย์ยังไม่ตรวจเลยครับ
ปราโมทนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเพิ่งส่งมาหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งส่งไปวันพฤหัสครับ
ในส่งในไฟล์ที่เป็นคลิปไหมหรือว่าส่งในการบ้านคะ
ส่งในการบ้านเลยครับ
ส่งในการบ้านเหรองั้นเดี๋ยว
พร้อมกับไฟล์แล้ว
อ๋ออาจารย์ไม่ได้สั่งเข้าไปใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวอาจารย์กลับไปดูนะตรงในส่วนการบ้านนะคะ
ใช่ครับ ครับ
นะเดี๋ยวอาจารย์ขอค่อยไปดูนะคะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์ก็พิมพ์ลงไปในคอมเมนต์เนาะว่าในส่วนคลิปได้กี่คะแนนการบ้านอะไรเงี้ยนะ โอเคลองมาเฉลยนะคะข้อแรกนะ ตัวนี้จะอยู่ใน final เนาะแล้วก็ข้อสอบแบบ final ก็คือจะมี ที่เป็นเติมคำตอบนะคะแล้วก็มีแสดงวิธีทำ นะก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบเติมคำตอบนะคะก็ขั้นแรกลิมิตเนี่ยถ้าเจอแบบว่า x เข้าใกล้ -1นะถ้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีการแบ่งช่วงฟังก์ชันนะคะก็แค่เอา -1นี่แหละลงไปแทนนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีทำให้มันละเอียดมากมายนะคะเพราะว่าข้อสอบอาจารย์จะให้เติมคำตอบอย่างเดียวนะแล้วก็เครื่องคิดเลขก็ให้ใช้ได้ นะคะแต่ว่าระวังอย่าเติมคำตอบ ที่ผิดแล้วแบบเติมเหมือนเพื่อนหลายๆคนอย่างนี้ก็จะ สันนิษฐานแล้วว่าอาจจะแบบบอกกันหรือเปล่านะแต่ถ้าถูกนะคะอาจารย์ก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมแต่ถ้าผิดปุ๊บแล้วเป็นเลขตรงกันนะคะก็อันนี้ก็ระวังไว้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็แทนค่าธรรมดานะคะ -1แทนลงไป -1 -1นะกลายเป็น -2นะคะแล้วก็ -2ยกกำลัง2ได้4นะคะแล้วก็4คูณ2นะได้8นะจบ นะคะ ข้อแรกไม่มีอะไรเลยแทนค่าธรรมดาได้คำตอบแล้วส่วนข้อที่2นะคะก็ ไม่รู้มีใครแบบแอบไปแยกตัวประกอบหรือเปล่านะคะข้อนี้เหมือนลวงมาก็คือแทนค่าก็ได้คำตอบเลยเหมือนกันนะแทนค่าแล้วมันไม่ใช่0ส่วน0นะก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาแยกตัวประกอบนะคะ ก็ แทนเลข5ลงไปเลย5กำลัง2ได้25นะคะ5คูณ2ได้10อ๋อแล้วก็บวก3นะคะอันนี้บรรทัดบนเนาะถัดไปข้างล่างก็5 5 25 25คูณ4 100บวกอีก6นะคะเป็น106ทีนี้ในข้อสอบถ้ามันสามารถจะหารเลขให้ลงตัวได้นะคะก็ตัดมาให้อาจารย์ด้วยนะต้องตอบแบบนี้นะคะถึงจะได้คะแนนเพราะถือว่า ให้ใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะเราก็สามารถที่จะแบบเหมือน ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะเราลองดูถ้าเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะเหมือนกันอย่างน้อยแม่2ตัดได้ แน่นอนหรือว่าถ้าไปเจอในข้อสอบแบบ เป็น10ส่วน5อะไรเงี้ยเราก็ตัดมาให้อาจารย์ด้วยตอบ2หรือว่า5ส่วน1อย่างนี้ก็ไม่เอาเนาะก็ตอบ5เฉยๆให้อาจารย์นะคะคือแบบคำตอบที่เติมคำตอบมันจะต้องเป็นคำตอบที่แบบเราแบบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ถ้า คำตอบเป็น1ส่วนรูท5อย่างนี้อาจารย์ให้นะไม่จำเป็นต้องทำด้านล่างให้เป็นจำนวนเต็มก็ได้ถ้ามันเป็น1ส่วนรูท5โอเคนะคะให้ ไม่ต้องเอารูท5ส่วนรูท5คูณบนล่างหรือใครจะทำมาก็จะตอบรูท5ส่วน5แบบนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าพวกเศษส่วนง่ายๆนะหรือว่าอะไรที่ส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องเขียนอย่างเงี้ยต้องเขียนมาให้อาจารย์ด้วยหรือว่าถ้าเจอ0ส่วน7สมมตินะเราก็ต้องตอบ0เฉยๆให้อาจารย์นะคะแบบนี้ โอเคต่อไปนะคะ ข้อ3นะคะอันนี้ก็ ลองแทนค่าธรรมดาดูก่อนเบื้องต้นนะซึ่งมันจะได้0ส่วน0นะคะแทนเลข2ลงไป ก็ไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องไปพลิกแพลงโจทย์นะคะโดยโจทย์ที่อยู่ในรูปแบบของ กำลังสองก็คือ ให้ แยกตัวประกอบนะคะโจทย์ที่อยู่ในรูปแบบของกำลังสอง ให้แยกตัวประกอบ แล้วก็ เวลาแยกใช่ไหมก็คือแยกตัวหน้านะคะเป็น x กับ x แล้วก็แยกคู่หลังนะคะ10ก็คือแยกเป็น5กับ2นะซึ่งมันเป็นลบ10อ่ะแสดงว่าเครื่องหมายมันต้องต่างกันนะคะลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดเราแบบสังเกตว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็น ลบ2ใช่ไหมแสดงว่ามันจะต้องมีตัวตัดกันนะเราก็พอเดาได้ว่าลบเนี่ยต้องอยู่กับ2แน่นอนแล้วก็บวกไปอยู่กับบวก5แน่นอนนะคะ แล้วเราก็ลองเช็คดูซิว่าที่เราเดาเนี่ยถูกไหม นะโดยการนำใกล้คูณใกล้แล้วก็ไกลคูณไกลว่าตรงตัวกลางหรือเปล่า นะ ซึ่งก็ได้เป็นลบ2บวก5นะคะก็คือได้บวก3ตรงตัวกลางพอดี ก็ถูกต้องแยกตัวประกอบถูกต้อง แล้วก็ตัดกันแล้วก็แทนเลขนะคะลงไปแทนได้แล้วเนาะเพราะเหมือนตัดตัวที่มีปัญหาลงไปแล้วนะคะ ก็ข้อนี้จะตอบ7นะอันนี้เพื่อนที่เฉลยมาข้อนี้ทำถูกนะคะ ส่วนนะคะข้อ4นะข้อ4ก็ ตัวนี้ลองแทนค่าแล้วก็เป็น0ส่วน0นะ ข้อนี้แทนค่าแล้วเป็น0ส่วน0นะคะก็เลยต้องแบบพลิกแพลงโดย ข้อนี้จะใช้ทั้งแบบ conjugate แล้วก็แยกตัวประกอบด้วย นะด้านบนนะคะที่เป็น square root ตัวนั้นก็คือใช้ตัว conjugate นะคะเพราะว่าหน้าตาอยู่ในรูปของ หน้าลบหลังนะคะแล้วก็เราก็ต้องนำหน้าบวก หลังนะคะมาคูณทั้งบนและล่าง มันมีหน้าลบหลังก็เราเอาหน้าบวกหลังมาคูณทั้งบนและล่างนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวด้านล่างที่เป็น x กำลังสองลบ4เนี่ยเราก็คุ้นเคยหน้าตาโจทย์แบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้ก็คือสูตรของผลต่างกำลังสองนะคะก็คือหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง โอเคทีนี้นะคะเราก็แยกด้วยหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังหลังในที่นี้เลข4ก็คือแยกเป็น2นะคะส่วนตัวบนตามสูตรแล้วหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง นะก็ได้เป็น x กำลังสองลบไอตัว root ยกกำลังสองซึ่ง root ยกกำลังสองเจอกันเหมือนตัวหักล้างเหมือนฟังก์ชันผกผันซึ่งกันและกันนะคะก็เลยตัดกันออกไป แต่ตอนที่ตัดกันออกไปเราต้องระวังนิดนึงเราแบบต้องใส่วงเล็บไว้ก่อนนะ อันนี้นะคะแล้วก็ ค่อยมาถอดวงเล็บในบรรทัดนี้เครื่องหมายตรงนี้จะกลายเป็นบวกนะเราถึงจะแยกตัวประกอบได้ถ้าเกิดเราแบบไม่ใส่วงเล็บแล้วข้างหมายข้างหลังเป็นลบเราแยกยังไงมันก็ไม่ลงตัวสักทีถูกไหมคะ นะเพราะว่าเราลืมแบบคูณกระจายลบเข้าไปตรงนี้ นะคะลบเจอลบเป็นบวก นะคะตรงนี้อ่ะ ส่วนด้านล่างเราแยกมาเรียบร้อยใช่ไหมแยกมารอแล้วเราก็แยกตัวบนตรงนี้นะคะนิดนึง คือ x กำลังสองลบ 3x บวก2นะก็แยกตัวหน้าก็เป็น x กับ x แยกตัวหลังเลข2ก็1กับ2ซึ่ง เครื่องหมายข้างหลังเป็นบวกเครื่องหมายตามตัวหน้าเลยนะคะลบกับลบเลยนะแล้วก็ลองเช็คดูก็ได้ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลลองเช็คดู แล้วก็ตัดกันนะคะตัดตัวมีปัญหาออกไปแล้วก็แทนเลขปกติเลยนะก็แทนเลข2ลงไปก็2ลบ1อะไรเงี้ยนะคะ2บวก2เป็น4นะ3 2 6 6ลบ4เหลือ2นะคะ6ลบ2เหลือ4แล้วก็รูท4ได้2 2บวก2กลายเป็น4อีกตรงนี้นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ1ส่วน16นะ โอเคนะคะ ข้อนี้อาจจะซับซ้อนสักนิดนึงนะ ข้อสอบ แบบนี้อาจจะไม่ได้ออกเติมคำตอบนะไม่ได้ออกใช่ไม่ได้ออกเติมคำตอบนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยากเกินไปแต่ว่าข้อ 1.3 เนี่ยจะเติมคำตอบก็อาจจะออกแบบนี้ได้บ้างนะ โอเค ต่อไปข้อ 5 ตัวนี้ก็ ยังแบบ อยู่ในรูป0ส่วน0อีกนะคะ ลองแทนเลข3ลงไปนะได้0ส่วน0ก็ข้อนี้จะใช้วิธีการ conjugate เพราะว่าแบบมี square root ใช่ไหมคะ มีหน้า ลบหลัง ก็เอาหน้าบวกหลังนะมาคูณทั้งบนและล่าง หน้าบวกหลังมาคูณทั้งบนและล่างนะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะ ตรงนี้ก็ ใส่วงเล็บไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ รู้เจอกำลังสองก็หายแล้วก็1กำลังสองก็ได้1รวมกันก็กลายเป็น x ลบ3ใช่ไหมคะ x ลบ3ซึ่งไปตัดกับตัวข้างล่างนี้พอดีเลย ตัดกันพอดี ก็เลยเหลือแต่1ส่วน รูทนะคะ x ลบ2บวก1แล้วก็แทนเลข3ลงไปนะคะ แล้วก็บวกเลขกันออกมาเนาะสรุปตอบ1ส่วน2ต่อไปนะคะ ตรวจได้เลยนะ ต่อไปข้อ6นะคะ ก็ อันนี้ก็คือว่าให้หาลิมิตนะคะของ x เข้าใกล้3แล้วก็ x เข้าใกล้0นะคะของฟังก์ชันที่มีการแบ่งช่วงที่ x น้อยกว่า3กับมากกว่าเท่ากับ3อ่ะนะคะ ก็คือเหมือนว่า3อย่างนี้ ถ้าน้อยกว่าลบ3นะ ถ้าน้อยกว่าลบ3ใช้บน ถ้า มากกว่าหรือเท่ากับใช้ ล่าง เท่ากับด้วยก็ ล่างด้วยนะ อันนี้ก็ล่างด้วยนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าหาลิมิตแล้วไม่มีเป็นโจทย์ที่แบ่งช่วง เราก็จะต้องคิดซ้ายคิดขวานะ โจทย์แบบนี้นะคะ คิดซ้ายคิดขวา ขั้นแรกดู-3ก่อน-3ต้องคิดซ้ายขวา-3ทางซ้าย ใช้บนนะคะ ที่เราเขียนเส้นจำนวนมา แล้วก็ไปหยิบฟังก์ชันบนมาก่อน แล้วก็แทน-3ลงไปนะคะ แล้วก็คำนวณเลขธรรมดา นะลบยกกำลังสองก็ได้ค่าบวกได้9 9ลบ6ลบอีก1นะคะ ก็เลยเหลือ2เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็ไปดู-3ทางขวา-3ทางขวาเราเขียนล่าง แล้วก็หยิบฟังก์ชันล่างมา นะคะแล้วก็แทนลงไปไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ใช่0ส่วน0เนาะก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าได้เป็น4ส่วน5เราก็จะมาเขียนบอกอาจารย์ว่าจะเห็นว่าลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิตทางขวาก็แสดงว่าลิมิตตัวนี้นะคะ x เข้าใกล้ลบ3เนี่ยไม่มีค่าหรือจะใช้คำว่าไม่มีลิมิตก็ได้ นะเพราะ สรุปก็คือ x เข้าใกล้ลบ3ไม่มีลิมิตนะคะ ส่วน x เข้าใกล้0เนี่ยไม่ต้องแบ่งซ้ายขวานะคะเพราะว่า0จะเป็นเลขที่อยู่แบบ ทางขวามือของลบ3อยู่แล้วซึ่งค่าที่อยู่ทางขวามือของลบ3จะใช้แค่ฟังก์ชันด้านล่างอย่างเดียวนะก็เลยไม่ต้องมาแบ่งซ้ายขวานะคะก็เลยแทน0ลงไปในฟังก์ชันด้านล่างอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ8นะคะสำหรับลิมิตที่เข้าใกล้0ต่อไปนะคะ ข้อ1นะคะข้อนี้ก็คือว่าให้ดูว่า ฟังก์ชันตัวนี้นะคะต่อเนื่องหรือเปล่านะ อาจารย์ถามหน่อยสินี่การบ้านนี้ถูกไหมคะอาจารย์แบบเอาคลิปมาถูกไหม มันมีการบ้านที่อาจารย์คุณว่าเอ๊ะไม่ได้สั่งหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ การบ้านเรามีข้อนี้ไหมคะข้อ2
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอคะแล้วข้อเมื่อกี้มีไหม
ก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ก็ไม่มีเหรอคะแล้วก็ไม่บอกอาจารย์ <laughs> เนี่ยนะก็คือเป็นข้อนี้เลยถูกไหมคะ เป็นข้อนี้เลยเนาะ
ข้อสองมีนะครับอาจารย์ข้อสองข้อสาม
อ๋อข้อนี้มีนะคะ
มีครับ
มีแต่ข้อเมื่อกี้ก็คือไม่มีใช่ไหมนี้เป็นเพิ่มเติมเข้ามาละกันนะไม่เป็นไรนะ
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้งงๆค่ะ ข้อนี้ก็คือว่าให้ดูว่านะคะ x ต่อเนื่องที่2หรือไม่เนาะข้อสอบแบบแสดงวิธีทำอาจารย์ จะออกเรื่องความต่อเนื่องนะคะซึ่ง ก็จะมีข้อความสีน้ำเงินให้ซึ่งเราจะต้องเติมข้อความ สีแดงเองนะคะแต่ว่าข้อนี้ค่อนข้างง่ายเพราะมันมีแค่เท่ากับกับไม่เท่ากับ นะที่ x เท่ากับ2ถ้าไม่เท่ากับเขาบอกว่าให้ใช้บนเนาะ ไม่เท่ากับใช้บนแต่เท่ากับปุ๊บใช้ เท่ากับ2ใช้ล่าง ก็จะมีอยู่แค่นี้ นะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องคิด ซ้ายขวานะก็คือตอนแรกก่อน f 2ได้อะไรนะคะ f ที่2เป๊ะนะซึ่งอาจารย์เขียนว่าล่างใช่ไหมแล้วก็ดูล่าง มันได้ออกมาเป็น4เลยนะคะจบเลย แต่พอเป็นลิมิตนะคะลิมิตเนี่ยไม่ต้องคิดซ้ายขวาเพราะว่าซ้ายขวาก็ใช้บนนะคะก็เลยเขียนว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2อย่างเดียว นะลิมิตก็จะใช้ฟังก์ชันบนอย่างเดียว ซึ่งเป็น0ส่วน0แล้วเราก็ แทนนะคะเลข2มันเป็น0ส่วน0เราก็ต้องแยกตัวประกอบนะซึ่ง x กำลัง2ลบ4แยกตัวประกอบก็ได้ x ลบ2คูณ x บวก2นะคะ แล้วก็ ตัดกันนะ ตัดกันแล้วก็แทนค่าได้นะคะ เดี๋ยวนะ สักครู่นะคะ ตัดกันแล้วก็แทนค่าก็คือได้เป็น4นะซึ่งเท่ากันใช่ไหมคะข้อ3ก็มาสรุปว่าข้อ1กับข้อ2เท่ากันก็เลยได้ว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ2นะก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดข้อสอบแสดงวิธีทำนะคะก็จะมีข้อความที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้ให้ด้วย นะตอนนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้แบ่งซ้ายขวานะทำนิดเดียวก็ออกแล้ว ส่วนข้อสอบเนี่ยมันจะคล้ายๆกับข้อประมาณนี้นะคะ แต่ข้อนี้ถามว่าให้หาว่าจุดใดบ้างที่มันไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องหาที่รอยต่อของฟังก์ชันซึ่งฟังก์ชันอันนี้มีรอยต่ออยู่2ที่ก็คือ-2กับ6นะคะ-2กับ6ถ้า น้อยกว่า-2ใช้ฟังก์ชันบนเท่ากับด้วยนะคะเท่ากับก็ใช้บนด้วย อยู่ระหว่าง-2กับ6ใช้กลางแล้วก็เท่ากับ6ก็ใช้กลางด้วย ส่วนมากกว่า6จะใช้ล่างนะเราก็เขียนเส้นจำนวนกำกับไว้ก่อน ข้อที่1หา f ตรงนี้จะพิจารณาที่ x เท่ากับ-2ก่อน f -2นะคะ f -2อันนี้อาจารย์จะมีมาให้เราก็เติมซิว่าเราจะแบบแทนในฟังก์ชันไหน-2เป๊ะๆนะคะก็คือใช้บนนะ-2เป๊ะๆใช้บน ก็เอา-2แทนไปข้างบนนะคะ ก็เลยได้เป็น-10นะ-10ลบอีก2ก็เป็น-12นะส่วน ลิมิตนะคะของ f(x) นะเมื่อ x เข้าใกล้-2ทางซ้ายนะคะ ก็ จะใช้ ฟังก์ชัน-2ซ้ายนะคะใช้บนเหมือนกัน-2ซ้ายใช้บนนะคะก็คือ แทนค่าลงไปในฟังก์ชันด้านบนนะคะเราเลือกด้านบนแล้วก็แทนลงไปก็ได้ลบ12เหมือนกัน นะแล้วก็ ลบ2ทางขวานะคะจะใช้ ฟังก์ชัน กลางนะคะลบ2ขวาเราเขียนว่ากลางเราก็ใช้กลางเราก็หยิบ ตรงกลางลงมาแทนนะคะก็แทนค่าธรรมดานะนี่ไม่มีอะไรก็คือได้เป็นลบ9นะคะ จะเห็นว่าทางซ้ายกับทางขวานะคะเป็น ไม่เท่ากันนะ ก็จะได้ว่า มันไม่มีค่านะคะหรือว่าไม่มีลิมิตก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้นะต่อเนื่องนะคะที่ไม่ต่อเนื่องนะที่ x เท่ากับลบ2นะ เหมือนเพื่อนจะเฉลยข้อนี้มาใช่ไหมเมื่อกี้อาจารย์ดูแล้วอาจารย์ดูผิดมั้งน่าจะถูกนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องคลิปวิดีโอนะอาจารย์กำลังแบบ เบอร์นิดนึงนะ โอเคนะคะอ่ะ อันนี้นะคะไม่ต่อเนื่องนะที่ x เท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถามว่าจุดที่ทำให้ฟังก์ชันนี้ไม่ต่อเนื่องโอเคเราก็ได้1จุดแล้วนะคะก็คือ x เท่ากับลบ2ต่อไปเราก็ไปดูอีกรอยต่อหนึ่งนะคะที่ x เท่ากับ6นะคะว่า เป็นยังไงนะ ก็ขั้นแรกดู f6 ก่อนนะคะ f6 ที่6เป๊ะๆอยู่ตรงนี้นะก็จะใช้ตรงกลางแล้วเราก็แทนเลข6ลงไปเลยนะคะ6 6 3 6 3 6ลบ6ก็เหลือ30 30ลบ15ก็ได้15ถัดไปก็ดูลบ6ทางซ้ายตรงนี้อาจารย์มีให้ลบ6ทางขวามีมาให้เราก็เลือกฟังก์ชันให้ถูกลบ6ซ้ายเลือกกลาง แล้วก็ลบ6ขวาเลือกล่าง นะแล้วก็แทนลบ6แทนเลข6ลงไปอ่ะนะคะก็ได้15เนาะ ส่วนทางด้านล่างนี้ก็เหมือนกันแทนลบแทน6ลงไปนะก็ได้15เหมือนกันซ้ายขวาเท่ากันเลย ตรงนี้ก็มาเติมให้อาจารย์นิดนึงว่าลิมิตทางซ้ายเท่ากับลิมิตทางขวาและค่าของมันก็เท่ากับ15ด้วยเพราะมันเท่ากัน แล้วก็บรรทัดตรงนี้ก็จะให้เติมเครื่องหมายว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับด้วย ในข้อสอบนะจะมีตรงนี้ให้เติมแล้วก็ สุดท้ายคือสรุปนะคะว่าฟังก์ชันนี้ต่อเนื่อง นะที่บอกไปแล้วว่าสมมติข้อนี้5คะแนนก็จะมี อันนี้1คะแนนนะคะตรงนี้1คะแนน ตรงนี้1คะแนนแล้วก็เป็นตัวนี้ ก็คือบรรทัดละคะแนนนั่นเอง นะ ก็คือถึงแม้ว่าตรงนี้จะคำนวณผิด ถึงแม้ว่าตรงนี้คำนวณผิดนะคะ ตรงนี้คำนวณ แบบไม่เท่ากัน แต่ว่าเรามาเขียนตรงนี้ว่ามันเป็นไม่เท่ากับนะ แล้วสรุปว่าไม่มีลิมิตสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้นี่อาจารย์ก็จะให้คะแนนบรรทัดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตรงที่สรุปบรรทัดสุดท้ายก็เหมือนกัน ถ้าตอบแล้วสอดคล้องกันแบบ ข้อ3ก็คือข้อ1ข้อ2บังเอิญไม่เท่ากัน แต่ว่าเราอาจจะคำนวณผิดก็ได้ แต่ตรงนี้เราเขียนไม่เท่ากับ แล้วสรุปว่ามันไม่ต่อเนื่อง อย่างนี้สอดคล้องกันก็ให้คะแนนในส่วนด้านล่าง2คะแนนนี้นะ ไม่ใช่ว่าคำนวณผิดแล้วอาจารย์จะให้ศูนย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ เขียนให้มันสอดคล้องด้วย โอเคนะ นี่ก็หมดแล้วนะคะการบ้าน หมดแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้น บทนะคะที่9นะ บทที่9นะคะ เป็นเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ ใน final นะคะอาจารย์ ขอเพิ่มอีกหนึ่งบทละกันเนาะ final ก็จะมี8 9 10 11นะคะ4บท นะ เดี๋ยวอีกบทสุดท้ายนี้เดี๋ยวอาจารย์จะส่งสไลด์ให้ทีหลังละกันนะคะ นะบท11ก็จะเป็นเรื่องลำดับและอนุกรมนะคะ อันนี้คือขอเพิ่มเติมเข้ามา อีกหนึ่งเรื่องละกัน เพราะว่าเวลาเรายังเหลืออยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันก่อน